สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง VZMART
สี่ สุดยอดเทคนิค เชื่อว่าหลายคนนะครับ ก็คงจะมีเป้าหมายในการลดน้ำหนักโดยเฉพาะสาวๆนะครับ ก็อยากจะรักษาหุ่น แต่ก็ไม่สามารถไปถึงเป้านั้นได้ หลายคนก็ไม่สามารถที่จะชนะใจตัวเองได้ครับ กับการเลือกรับประทานอาหารที่แบบอาหารคลีน อาหารไม่หวาน อาหารไม่มันอะไรแบบนี้ที่เราชอบรับประทานแบบเนี้ย เลยก็เลยทำให้เราไม่สามารถที่จะลดน้ำหนักได้ตามเป้าสักที วันนี้ก็เลยมานำเสนอวิธีการกันนะครับ สี่ สุดยอดเทคนิค ลดน้ำหนักให้ได้ตามเป้าที่ต้องการ หรือ สี่ สุดยอดเทคนิคผอมทันใจนั่นเองครับ คำว่าผอมทันใจมันก็หมายความว่าเราก็ต้องเปลี่ยนพฤติกรรมอย่างทันใจ เพราะพฤติกรรมที่เราทำนั่นแหละที่ทำให้เราอ้วน แล้วก็ไม่สามารถที่จะลดน้ำหนักได้ เพราะฉะนั้น สี่ สุดยอดเทคนิคผอมทันใจ เริ่มจากการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมแบบทันใจนั่นเองแหละครับ ด้วยปัจจัยหลายอย่างที่ไม่สามารถยับยั้งชั่งใจกับของโปรดของอร่อยที่เรารับประทานเป็นประจำแบบนี้ แล้วก็ไม่มีไม่มีวินัยในการออกกำลังกาย แล้วก็ท้อแท้ล้มเลิกได้ง่าย ดังนั้นก็จึงมีเคล็ดลับนะครับ มาเล่าให้ฟังจำนวน สี่ เคล็ดลับ หรือ สี่ กลเม็ดเคล็ดลับผอมทันใจ ที่จะทำให้คุณสาวๆ คุณหนุ่มๆ หรือไม่ว่าจะใครก็แล้วแต่นั้นมีหุ่นสวยผอมรูปร่างดีในเวลาอันรวดเร็วได้นะครับ แล้วก็หลายคนที่ยังไม่สามารถไปถึงเป้าหมายได้ก็ลองใช้วิธีการเหล่านี้ก็ล้วนแล้วแต่เป็นวิธีการที่จะทำให้คุณสามารถที่จะลดน้ำหนักได้ตามเป้านั่นเองนะครับ ข้อแรกเลย หลายคนเนี่ยชอบเป็นคนที่จะรับประทานกินจุกกินจิก พูดง่ายๆว่าห้ามเอาของเข้าปาก พูดง่ายๆแค่นี้เอง คือการกินจุบจิบนะครับ เป็นปัจจัยที่สำคัญที่ทำให้เกิดอาการอ้วน เกิดไขมันส่วนเกิน เพราะฉะนั้นแล้วหลีกเลี่ยงครับ การหาขนมมารับประทานบ่อยๆ การกินจุบกินจิบบ่อยๆ แบบเนี้ยก็ต้องเปลี่ยนพฤติกรรมนี้ เปลี่ยนพฤติกรรมแบบทันใจ ก็ผอมได้แบบทันใจเลยนะครับ เพราะว่าปริมาณแคลอรี่ที่เรารับประทานเข้าไปที่เป็นของจุกจิกเนี่ย ก็ล้วนแล้วแต่ไปเพิ่มพลังงานเพิ่มไขมันส่วนเกินในร่างกาย ถ้าเราหยุดละเลิกกินของจุกจิกได้ ก็จะทำให้เรานั้นสามารถที่จะลดน้ำหนักได้ครับ เพราะเราลดอินพุตแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราไปออกกำลังกายเยอะๆ ก็จะช่วยลดน้ำหนักได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นเลือกรับประทานอาหารในแต่ละมื้อให้พอดีนะครับ แล้วก็หยุดเลิกการรับประทานอาหารที่จุกจิกนะครับ เริ่มจากการรับประทานอาหารในแต่ละมื้อก็เลือกอาหารที่แป้งน้อย ผักผลไม้เยอะๆเข้าไว้นะ แล้วก็ลดการรับประทานอาหารระหว่างมื้อ ลดกินอาหารจุกจิกแบบนี้ วิธีนี้ก็จะทำให้ร่างกายของเรานั้น ไม่ได้รับขนมรับของหวานเข้าไปเพิ่ม ไม่ได้รับไขมันเข้าไปเกินกว่าที่เราใช้งาน ก็จะเป็นส่วนที่จะทำให้เรามีโอกาสที่จะลดน้ำหนักได้มาก ผอมได้ทันใจมากขึ้นครับ เพราะเรากินเข้าไปน้อยลงนั่นเองล่ะครับ ข้อสองครับ หักดิบพวกน้ำตาลต่างๆ การที่เราชอบดื่มน้ำตาล อาหารที่ประกอบไปด้วยน้ำตาลอาหารหวานๆ เครื่องดื่มที่มีความหวาน เช่น ชานมชาเขียวชาไข่มุก นะครับ หรือ น้ำหวานต่างๆ อาจจะเป็นน้ำสมุนไพรที่หวานๆแบบนี้ ชาเขียวหวานๆแบบนี้ก็ล้วนแล้วแต่เป็นการดื่มน้ำตาลเข้าไป เมื่อดื่มเข้าไปมากๆเนี่ยก็จะทำให้อ้วนได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่แบบชอบดื่มน้ำหวานเป็นประจำอย่างน้อยวันละสองแก้วสามแก้วสี่แก้วเนี่ยก็อาจจะต้องเปลี่ยนครับ เลิกรับประทานของหวานเข้าไปเลย คือหักดิบเลย ไม่ทานของหวานนะครับ อาจจะดื่มเป็นชาเขียวแต่ไม่ใส่น้ำตาลอย่างนี้ ชาเขียวแบบชาเขียวจริงๆ ชาเขียวร้อน ชาอู่หลง หรือ น้ำชาที่ร้อนๆเพื่อไปการสลายไขมันนะครับ ทำให้เกิดการเบิร์นด้วย ก็ดีสำหรับร่างกายดีกว่าการรับประทานกาแฟเย็นนะ คาปูชิโน่ ลาเต้ หรือจะเป็นพวกชานมไข่มุก ชาเขียวนม ช็อกโกแลตปั่น โกโก้เย็น พวกนี้ล้วนแล้วแต่ไปเพิ่มน้ำตาลนะครับ กินเข้าไปเป็นน้ำตาลแล้วน้ำตาลก็เป็นส่วนที่ทำให้ร่างกายเราอ้วนขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นแล้ว เลิกของหวานทุกชนิด รับรองว่าพลังงานที่เข้าไปในร่างกายหรือปริมาณแคลอรี่ที่เข้าร่างกายก็จะลดลงครับ ลดลงก็มีผลทำให้ผอมได้ทันใจอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นแล้วอยากผอมทันใจก็ต้องเปลี่ยนพฤติกรรมแบบทันใจด้วยเช่นเดียวกันครับ ลดของหวาน งดของหวาน งดพวกน้ำตาล เครื่องดื่ม ให้กลายเป็นของที่ไม่หวานแทนนะ ของที่ดีต่อสุขภาพ สาม ดื่มน้ำเยอะๆ การดื่มน้ำนะครับในระหว่างวันก็เป็นตัวช่วยในการที่จะเผาผลาญ พลังช่วยช่วยในการที่จะระบบให้ระบบการเผาผลาญทำงานได้ดีขึ้น โดยมีงานวิจัยกล่าวว่าผู้ที่ดื่มน้ำสองแก้วก่อนอาหารทุกมื้อในแต่ละวัน ก็จะสามารถช่วยเผาผลาญพลังงานจากร่างกายได้มากถึง สามพัน แคลอรี่ต่อวันเลยทีเดียวเชียวละครับ เห็นแบบนี้เราก็ต้องหันมาดื่มน้ำให้มากๆนะครับ เพื่อทำให้ร่างกายและผิวพรรณนั้นเปล่งปลั่งชุ่มชื้น ช่วยในการเสริมสร้างการทำงานของระบบเผาผลาญกันดีกว่านั่นเองละครับ เพราะฉะนั้นแล้วสุดยอดเทคนิคข้อที่สามก็คือดื่มน้ำเยอะๆ น้ำในที่นี้คือน้ำเปล่านะครับ ไม่ใช่น้ำหวาน ไม่ใช่น้ำอะไรที่มันมีส่วนประกอบของน้ำตาลอย่างนี้ ต้องกินน้ำเปล่าๆ น้ำ น้ำแร่ธาตุก็ได้นะครับ แต่ต้องเป็นน้ำเปล่านั่นเอง และข้อสำคัญครับ ข้อสุดท้ายเลยก็ถือว่าเป็นสุดยอดเทคนิคที่ทำให้สามารถลดน้ำหนักได้ พูดง่ายๆว่าการลดน้ำหนักนั้นก็เกิดจากการที่เรารับประทานเข้าไปน้อยกว่าการใช้พลังงาน พูดง่ายๆ อินพุตน้อยแต่เอาพุตมาก ก็เป็นดึงพลังงานที่อยู่ในร่างกายหรือความอ้วนของเราออกไปใช้พลังงานนั่นเอง เพราะฉะนั้นการที่เราจะรู้ว่าเรา จะลดน้ำหนักได้ประสบความสำเร็จหรือไม่เนี่ยก็คือการนับแคลอรี่นะครับ คือกินอะไรเข้าไปก็ลองนับแคลอรี่นะครับ แล้วก็ดูว่าเรากินไปเกินแคลอรี่หรือยัง แล้วถ้ากินเข้าไปเนี่ยเราจะไปใช้พลังงานยังไงให้แคลอรี่ที่เรารับประทานเข้าไปนั้นมันหมดหรือมากกว่า เช่น เรารับประทานเข้าไปหนึ่งร้อยแคลอรี่ เราก็ต้องออกกำลังหรือเดินหรือเคลื่อนที่เพื่อที่จะทำให้หนึ่งร้อยแคลอรี่นั้นหมด ก็อาจจะต้องรู้ว่าเราต้องใช้พลังงานให้มากกว่าหนึ่งร้อย อาจจะเป็นสองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ก็ได้ก็แล้วแต่ เพราะพลังงานที่ เพราะพลังงานที่ติดลบเนี่ยก็คือไปดึงจากร่างกาย ไปดึงจากความอ้วน ไปดึงจากไขมันในร่างกายไปดึงจากน้ำตาลต่างๆ เอามาใช้นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าอยากลดน้ำหนักได้สำเร็จก็ต้องทำ output ให้มากกว่า input โดยการนับแคลอรี่นั่นเอง การนับแคลอรี่การรับประทานและการนับแคลอรี่ของการใช้พลังงานด้วย แล้วก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองครับ เดินขึ้นลงบันไดแทนลิฟต์นะครับ หรือเคลื่อนไหวอิริยาบถใช้แรงกายบ้างในการที่จะ burn พลังงาน เช่น ถ้าเราโดยปกติเรานั่งมอเตอร์ไซค์ไปซื้อของเนี่ยก็อาจจะเปลี่ยนการเดิน เป็นการเดินการปั่นจักรยานแบบนี้เพื่อให้มีการใช้พลังงาน แล้วก็ลองนับแคลอรี่ดูว่าพลังงานที่เราใช้ไปนั้นน่ะมันมาก เท่าไหร่แล้ว เมื่อเมื่อเทียบกับสิ่งที่เรากินไปทำยังไงก็ได้ให้ให้ output หรือการ burn พลังงานนั้นมากกว่าการกินเข้าไปหรือ input เพราะไอ้ส่วนที่ขาดเนี่ยมันก็จะไปดึงจากร่างกายของเรา เช่น เราออกกำลังอยู่ประมาณ ห้าร้อย แคลอรี่ พลังงานประมาณใช้พลังงานเท่ากับ ห้าร้อย แคลอรี่ แต่เรากินเข้าไป หนึ่งร้อย เพราะฉะนั้นอีก สี่ร้อย เนี่ย ห้าร้อย ลบ หนึ่งร้อย เท่ากับ สี่ร้อย สี่ร้อย ก็คือดึงจากร่างกายไขมันส่วนเกินน้ำตาลต่างๆ ดึงออกมาเพื่อใช้พลังงานให้กับเท่ากับ ห้าร้อย แคลอรี่ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดทำอย่างนี้ได้ต่อเนื่อง สมมุติว่าลบวันละ สี่ร้อย แคลอรี่ไปเรื่อยๆเนี่ย ถ้า หนึ่ง เดือนก็เท่าไหร่ก็ลองคำนวณดูครับ เชื่อว่าน้ำหนักลดลงอย่างแน่นอนเลย ถ้าเกิดใช้วิธีการคำนวณ แต่การคำนวณก็ต้องแม่นยำหรือคลาดเคลื่อนเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ ถึงจะได้ผลที่ดี การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมหลายๆอย่าง ถ้าปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแบบทันใจ มันก็จะส่งผลให้เราผอมทันใจได้เหมือนกันครับ แต่โดยปกติสิ่งที่มันเป็นนิสัยหรือสิ่งที่เราทำเป็นประจำเนี่ย การที่จะเปลี่ยนแปลงให้ดีที่สุดก็คือการเปลี่ยนแปลงแบบค่อยเป็นค่อยไปนั่นเอง แต่ก่อนดื่มน้ำหวาน กาแฟเย็น คาปูชิโน่ ตอนเช้า ตอนเย็นกินชาเขียวนมแบบเนี้ย การที่จะลดละเลิกได้แบบรวดเร็วก็อาจจะลดทีละแก้ว อาจจะลดตอนเย็นก่อนแบบนี้ครับ แล้วก็ลดตอนเช้า เปลี่ยนไปเป็นกินน้ำชา ชาคาโมไมล์ตอนเย็นเพื่อให้นอนหลับสนิท หรือตอนเช้าก็ดื่มเป็นชาเขียวที่ไม่ใส่น้ำตาลแบบนี้ก็ได้ การดื่มน้ำเยอะๆก็เป็นตัวช่วยทำให้รู้สึกอิ่มท้องนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วการดื่มน้ำก็เป็นตัวช่วยในการที่จะทำให้ระบบเผาผลาญทำงานได้ดี รวมทั้งมีผลในการทำให้ร่างกายผิวพรรณผิวพรรณนั้นนะเปล่งปลั่งชุ่มชื้นด้วยนะครับ เมื่อกี้ที่สำคัญเลยก็คือต้องลดการกินจุกจิกด้วยบางคนกินอาหารกินขนมต่างๆเนี่ยในระหว่างมื้อแบบนี้ก็ต้องลดด้วยนะครับ หรือต้องเลิกไปเลย ก็เป็นการลด input นั่นเอง และที่สำคัญที่สุดก็คือเมื่อเรานับแคลอรี่สิ่งที่เรากินเข้าไป แล้วเราใช้พลังงานสิ่งที่ เราใช้พลังงานไปมากกว่าที่เรากินเข้าไปยังไงน้ำหนักต้องลดลงอย่างแน่นอนแล้วครับ อันนี้ก็เป็นสุดยอดวิธีหรือสุดยอดเทคนิคนะครับ สี่ สุดยอดเทคนิค ผอมทันใจนั่นเองนะครับ
ในท้ายที่สุดครับ อย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตามครับ ช่อง VZMART สะกดง่ายๆนะครับ V Z M A R T สามารถค้นหาได้ในช่องค้นหาของ YouTube ได้เลยครับ กด Subscribe ปุ่มแดงๆ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ